สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่องคุณชายมังงะของผมก็มีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้รับชมคลิปกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทางช่องคุณชายมังงะของเรา ได้มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน แค่สมัครเพียงระดับแรกก็สามารถรับชมคลิปของช่องคุณชายมังงะได้ทุกคลิปแล้วครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้นเองครับ สามารถชำระเงินได้ผ่านช่องทาง Shopee Pay PayPal True Money Wallet แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนให้เข้ามาเป็นครอบครัวคอมังงะของเรากันเยอะๆนะครับ ไปล่าบอสกันเถอะ เฮ้ ฉันรู้นะว่าความรู้สึกของเธอน่ะมันเป็นยังไง ได้แค่ยืนดูแล้วก็ต้องร้องไห้ ถ้าเปิดได้ตายแน่ ความทรงจำในอดีต ฉันต้องบอกความทรงจำที่ไม่อาจลืมได้กับคนอื่นเหรอเนี่ย พูดอะไรของนายน่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย แต่นายบอกว่าจะไปล่าบอสด้วยกันอย่างนั้นเหรอ นั่นแหละ ขอร้องเถอะนะ เชื่อใจฉัน แล้วก็ เอ๊ะ ทำอะไรอยู่ล่ะ มาเร็วสิ ไปตั้งแต่เมื่อไหร่วันเนี่ย นั่นมันประตูเริ่มที่จะปิดแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วก็รอฉันก่อน เฮ้ย เกือบไม่ทันแล้วไหมล่ะ ประตูหนีบผม เออ ฉันสงสัยว่าแค่เราสองคนจะสู้กับบอสไหวอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นบอสในระดับโกเลมหินก็น่าจะไหวอยู่แล้วแหละ และฉันก็ไม่ใช่ตัวปัญหาด้วย เพราะงั้นไม่ต้องกังวลล่ะ ดันเจียนเดโบล่านี้น่ะ ฉันรู้จักมันดีเลยล่ะ ดันเจียนเดโบล่า ตอนที่ฉันยังมีตัวละครบาสให้เล่นอยู่ ฉันเคลียร์ที่นี่จนนับไม่ถ้วนแล้ว ถ้าจะให้ทำอะไรผิดพลาดก็คงไม่มีแล้วแหละ เราช่วยเธอเคลียร์ก็ถือว่าได้เลเวลมาด้วยกันทั้งคู่ ได้ประโยชน์ทั้งสองคน มันเงียบจังเลยนะ นี่เราก็เดินเข้ามาสักพักแล้วนะ รอสักแป๊บเดี๋ยวมันก็โผล่ออกมาเองแหละ โกเลมหินมันชอบอยู่ในรูปของก้อนหินอยู่แล้วด้วย หึง ว้าว ทำไมตัวนี้มันถึงได้น่ารักจังเลยล่ะ นี่มันหนูแฮมสเตอร์ที่คอยติดอยู่กับโกเลมหินตลอดเวลาเลยนี่นา ถ้างั้นโกเลมหินก็คงอยู่รอบๆนี่นะสิ ไปเรียกมันออกมาได้แล้วเจ้าหนู เอ๊ะ มาแล้ว พื้นเริ่มขยับแล้ว หลบไปด้านข้างเร็วเข้า มันเกิดด้านล่างใต้เท้าพวกเราเลยหรือยังไงเนี่ย โกเลมหินยักษ์ เลเวล 60 หุ่นหินขนาดยักษ์ที่สร้างขึ้นโดยเดโบล่า มีหน้าที่คอยดูแลและป้องกันดันเจี้ยนแห่งนี้ น่ะ แน่ใจนะว่าแล้วมันได้น่ะ แน่สิ ถ้าเราทำตามกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ฉันจะระวังหลังให้เอง ชิ เฮ้ย ไอ้หน้าหิน ศัตรูของแกอยู่ตรงนี้เว้ย มาสิวะ ฉันเป็นคนโจมตีแท้ๆ แต่ทำไมฉันต้องเป็นคนเจ็บเองด้วยวะเนี่ย กระโดดช้าขึ้นด้วย สภาพฉันแย่กว่าที่คิดไว้อีกนะเนี่ย ถ้าจะล้มมันให้ได้ อย่างแรกก็ต้องขึ้นไปบนหัวของมันก่อน จะทำยังไงดีล่ะ เดี๋ยวนะ ลูกธนู <laughs> รู้แล้ว ซิก อย่ามาทางนี้ เธอไปยิงลูกธนูให้โดนตรงข้อต่อของโกเลมจากไกลๆ ได้เลย -30 -16 เฮ้ย เยี่ยมไปเลย ต่อจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเถอะ แกนกลางของมันคือจุดอ่อนของโกเลม และจุดอ่อนของไอ้หินยักษ์นี่ก็คือ อยู่ตรงกลางกระบาลของมันยังไงล่ะ ตายซะ งั้นเราไปรับรางวัลกันเลยดีไหม เห อะไร วันเนี้ย เอ๋ นายโอเคใช่ไหม ฉันไม่เป็นอะไร ไปหาที่แอบแล้วก็ฟื้นฟูก่อนเถอะนะ เดี๋ยวตรงนี้ฉันจะตัวต่อตัวกับมันให้ก่อน ไงนะ เราเกือบจะล้มมันได้แล้วนะ แล้วทำไมเธอ ไม่จริง นั่นมันอะไร โกเลมหินบ้าคลั่ง แกนกลางของมันได้รับความเสียหายและไม่สามารถควบคุมได้อีก พลังโจมตีและความเร็วของมันเพิ่มขึ้น ไม่มีทาง ไม่มีทางที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันประมาทเกินไปอย่างนั้นเหรอ ทั้งๆที่เคลียร์มันไปแล้วนับครั้งก็ไม่ถ้วน ทำไมกัน หรือว่าเป็นเพราะฉันเพิ่งเคยเห็นการโจมตีแบบนี้เป็นครั้งแรกอย่างนั้นเหรอ แต่ในตอนที่ฉันยังเป็นบาร์ส เข้าใจแล้ว เพราะฉันไม่ใช่บาสอีกต่อไปแล้วยังไงล่ะ Power Shot เฮ้ ทางนี้ มาทางนี้ เลือดของเราต่ำกันทั้งคู่ ไปหาที่ซ่อนแล้วก็ฟื้นฟูกันก่อนเถอะนะ รีบวิ่งเร็วเข้า ฉันตรวจมาแล้วรอบนึง แต่ทางออกมันก็ไม่เปิดเหมือนกัน อย่างที่คิดเลย จะออกไปจากที่นี่ไม่ได้ ต้องจัดการบอสอย่างเดียว ฉันลองโจมตีแกนกลางของมันหลายรอบแล้วเหมือนกัน แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ สิ นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราทำลายมันไม่ได้แล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เจอเหมือนกัน มันอาจจะเป็นรูปแบบลึกลับที่เกิดขึ้นภายในเงื่อนไขที่พิเศษมากๆ เราต้องโจมตีให้รุนแรงกว่านี้ แต่สำหรับในเลเวลของพวกเรา มันยังเป็นสิ่งที่มากเกินไป ถ้าลองออกไปศึกษารูปแบบการโจมตีของมันก็ดีนะ แต่ต้องแลกกับการเจ็บตัว ฮะ มันก็เกินไปหน่อยนะ มันไม่มีอะไรที่เราทำได้แล้วละ เพราะเลเวลของพวกเราก็ยังต่ำกันเกินไป เราจะรู้ได้ยังไงว่ารูปแบบการโจมตีของมันเป็นแบบไหน ไม่เอานะ ถ้าไม่รู้ก็ต้องออกไปหาคำตอบสิ ยังไงเราก็จะแพ้กันอยู่แล้ว งั้นก็ไปทำให้มันเป็นการท้าทายสำหรับเราไปเลยสิ แต่เลเวลของเรา เลเวลของฉันคือ 42 ของนายก็คือ 38 รวมกันก็ได้ 80 แล้ว นี่คิดแบบนั้นมาได้ที่ไหนกันล่ะ ถ้าเราร่วมมือกัน ฉันว่าเราอาจจะล้มมันได้ก็ได้นะ ฟื้นฟูให้เสร็จแล้วก็รีบตามมาล่ะ ฉันจะรอนายนะ ผมได้ยินมาว่าพี่ลาออกอย่างนั้นเหรอ และจะทำยังไงต่อล่ะ จู่ๆพี่ก็ทำแบบนี้โดยไม่พูดอะไรเลย แม่ร้องไห้อยู่นะพี่ จำได้ไหมตอนที่เรายังเป็นเด็ก พี่จัดการผู้ที่มารังแกผม ตอนนั้นพี่ตัวใหญ่ พวกมันก็เลยทำอะไรพี่ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ตอนนั้นแล้วนะสิ ตอนนี้พี่ผอมแห้งแรงน้อย แถมหน้าตาก็ยังดูแปลกๆอีกด้วย พี่เรียนไม่เก่ง ที่ทำเป็นอย่างเดียวก็แค่เล่นเกมใช่ไหมล่ะ จะพูดอะไรกันแน่เนี่ย หาสังเกตคนรอบๆบ้าง ผมไม่รู้หรอกนะว่ามีเรื่องอะไร แต่บอกผมหรือไม่ก็บอกเพื่อนพี่สักหน่อยไม่ได้หรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้อ ผมก็ลืมไปว่าพี่ไม่มีเพื่อน ไอ้ พี่อาจจะไม่เชื่อก็ได้นะ แต่พี่น่ะทำอะไรหลายอย่างไม่ได้ด้วยตัวเองหรอกนะ ออกมากินข้าวได้แล้ว แม่ทำอาหารรออยู่ ผมรออยู่เพราะงั้นก็รีบมานะ วายุกระหน่ำ-97 เยี่ยมเลย เลื่อนไม่เพียงพอ โปรดฟื้นฟู มานาไม่เพียงพอ โปรดหาที่พัก แรงไม่เพียงพอ โปรดทานอาหาร ถึงขีดจำกัดของฉันแล้วเหรอเนี่ย เห ซิ ขอบใจที่ช่วยซื้อเวลาให้นะ ฉันฟื้นฟูเลือดแล้วก็แรงเสร็จแล้วละ เธอพูดถูก ไหนๆเราก็จะไม่รอดแล้ว มาสู้ให้ถึงที่สุดเลยดีกว่า มาดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอด อย่า -183 ได้ผลเหรอเนี่ย ที่ขุดคือจุดอ่อนของมันอย่างนั้นเหรอ ถ้าอิงตามระบบเกม ที่ขุดไม่มีพลังในการโจมตี แล้วนี่คืออะไร ทำไมมันไม่ได้ผลแล้วล่ะ เมื่อกี้นี้มันเป็นบั๊กอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ ระบบบอกว่าโจมตีพลาด ถ้าเล็งดีๆและโจมตีโดนก็อาจจะมี damage เงื่อนไขมันคืออะไรกันแน่เนี่ย ด้านบน ดูด้านบนก่อน เห ซิก แร่มันเกิดจากแร่ธาตุต่างๆ ได้มารวมตัวกัน ตอนที่มันมารวมตัวเป็นหนึ่งเดียว มันจะมีช่องว่างเกิดขึ้นมา ในเลเวลของนายตอนนี้ คงจะยังดูไม่ออกหรอก แต่ถ้าเล็งลงไปตรงช่องว่างนั้นดีๆ แล้วก็ อาจจะขุดได้บางอย่างที่สุดยอดเลยละ ขุด เข้าใจแล้วล่ะ จุดอ่อนของแกน่ะ ขุด การขุดสำเร็จได้รับหินอ่อน 10 ความชำนาญ skill เพิ่มขึ้น 30 แต้ม เฮ้ สุดยอดไปเลย จัดการบอสได้ทั้งๆที่เป็นสายอาชีพ 10 ยา กลุ่มปาร์ตี้ซิกและเซียจัดการโกเลมหินได้สำเร็จ ความสามารถนี้ก็เอามาใช้กับการขุดได้เหมือนกันเหรอเนี่ย ฉันคงโฟกัสไม่ดีเองเลยไม่เห็นสินะ ยังไงก็เถอะ ฉันก็ล้มบอสได้แล้ว ฉันนี่มัน สุดยอด นายล้มบอสได้ด้วยการใช้ skill สายอาชีพเหรอเนี่ย ทำได้ยังไงกัน ฉันอยากรู้มากเลยนะ นี่มันเป็นความลับของฉันเลยนะ จะบอกกับเธอไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ ที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย คงจะเป็นที่รับรางวัลละมั้งจากการที่ล้มบอสได้ หรือว่าจะเป็นที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่ อาจจะเป็นที่ที่พวกมันสร้างพวกศัตรูขึ้นมาก็ได้นะ แต่ที่รับรางวัลของดันเจียนเดโบล่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นา หรือว่านี่จะเป็นห้องทดลองของเดโบล่าตามที่มีข่าวลือ ถ้าล้มโกเลมยักษ์ข้างได้จะโผล่มาที่นี่เหรอเนี่ย ฉันไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย ตรงนี้มีกล่องอยู่ด้วยนะ กล่องของเราอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นที่นี่ก็คือที่รับรางวัลจริงๆด้วย แว่นตา แว่นตาอย่างนั้นเหรอ ตาเหี่ยว ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 20% ระยะเพิ่มขึ้น 30% ลูกเล่นเพิ่มขึ้น 13 ของชิ้นนี้ถูกทำขึ้นโดยแม่มดในโลกแห่งนี้ หายากเลยนะเนี่ย ขอดูบ้างสิ ไม่เอาสิ นี่มันของฉันนะ โธ่ ก็ได้ ยังไงมันก็มี2กล่องอยู่แล้ว นี่ ฉันเจอแล้ว เฮ้ ก็แค่ของธรรมดาธรรมดานี่หว่า ถุงมือแม่มด พลังป้องกันบวก3 พลังเวทมนต์บวก3 ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยละกัน อันต่อไปก็คือบลูปรินท์ผู้พิทักษ์ 1/2 หลังจากที่เก็บครบตามกำหนด ก็จะสามารถสร้างโลหะดำที่แม่มดเดโบราพยายามสร้างขึ้นมาได้ บลูปรินท์หุ่นยนต์ บ้านะ สร้างตอนนี้เลยไม่ได้เหรอเนี่ย ทักษะที่จำเป็นในการสร้างตีเหล็กระดับ 5 ประกอบระดับ 3 เวทมนต์อัญเชิญระดับ 7 เฮ้ งั้นขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า ของชิ้นสุดท้ายคือหนังสือ skill อย่างนั้นเหรอ ตำราของผู้กล้าคาเว่น บันทึกที่ถูกทิ้งไว้โดยเจ้าของหนังสือคนที่เอาชนะแม่มดเดโบราได้ ถ้าช่างตีเหล็กอ่านหนังสือเล่มนี้จะสามารถเรียน skill เกรนและทำลายจุดได้ ความต้องการของ skill เกรนค่าความเข้ากันกับการตีเหล็กที่ระดับต่ำ ทำภารกิจที่ภูเขาแลนเคลสำเร็จ ทักษะสายอาชีพระดับ 6 ความต้องการในการเรียน skill ทำลายจุด skill การขุด ชนะโกเลมหินยักษ์ skill เกรนถึงระดับ 7 อ๋อ ถ้างั้นฉันก็ใช้ skill เกรนได้เลยสินะ แล้วใช้มันเพื่ออะไรล่ะ เรื่องอื่นฉันก็ไม่รู้แล้ว แต่การชนะโกเลมของแม่มดได้ นี่มันไม่ง่ายเลยนะ แล้วยิ่งเป็นโกเลมยักษ์ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แต่หลังจากที่ฉันได้คำแนะนำที่สำคัญจากช่างตีเหล็กคนหนึ่ง แร่ทุกอย่างมันเกิดจากแร่ธาตุหลายชนิดมาผสมผสานกัน แล้วทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัตถุดิบพวกนั้น คำพูดของเขาเปิดทางให้ฉันจนทำให้ฉันสามารถล้มโกเลมได้ ฉันเพิ่มระดับความชำนาญของตัวเอง เพื่อที่จะมองแร่และวัตถุทุกชนิดได้ และได้ skill เสริมที่เพิ่มความเก่งให้กับ skill นั้นเพิ่มอีก skill นั้นก็คือเกรน และจากนั้นมาฉันก็ได้ฝึกฝนเกรนไปเรื่อยๆ จนฉันสามารถทำลายแร่และอุปกรณ์ต่างๆได้ แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ทำลายจุด ทักษะในการทำลายอุปกรณ์เหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย การต่อสู้ของฉันกับแม่มดเดโบรามันยังไม่จบ สักวันหนึ่งเธอจะกลับมาพร้อมกับกองทัพที่ทรงพลัง นี่คือเหตุผลที่ฉันปล่อยถ้ำแม่มดไว้แล้วไม่ทำลายมัน ฉันหวังว่าคนที่จะมาทำเรื่องนี้ต่อจากฉันจะฝึกฝนจนสามารถต่อสู้กับกองทัพแม่มดเดโบราได้ การต่อสู้ระหว่างแม่มดเดโวล่ายังไม่จบอีกอย่างนั้นเหรอ และการที่มีแค่ช่างตีเหล็กที่จะสามารถเรียนรู้ skill ของผู้กล้าคาเว่นได้ ไม่ชอบของรางวัลที่ได้อย่างนั้นเหรอ เปล่านะ ฉันก็ชอบมันอยู่ ชอบจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะ ฉันสามารถเรียนรู้ทักษะลึกล้ำได้เลยนะเนี่ย งั้นเราไปกันเลยดีไหม ฉันดูอีกฝั่งแล้วแต่มันก็ไม่มีอะไรเลย เห เฮ้อ ดูท้องฟ้าสิ เหมือนเราเข้าไปข้างในนานมากเลยนะ ใช้เวลาทั้งวันเลยนะเนี่ย ขนาดในชีวิตจริง คงจะผ่านไป8 ชั่วโมงแล้วสินะ จริงเหรอ งั้นฉันก็คงต้องรีบไปแล้วล่ะ จะพูดยังไงดีล่ะ นายอายุเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะเหรอ 20แล้วน่ะ งั้นก็อายุเท่าๆกันเลยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมาเป็นเพื่อนกันเถอะ เห นายจะไม่จับมือกับฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่จับได้ยังไงกันล่ะ ฉันเพิ่มเพื่อนนายไปแล้วนะ ถ้างั้นก็เจอกันรอบหน้านะ ถ้าสอบเสร็จแล้วฉันจะติดต่อไปหานะ เฮ้สอบอย่างนั้นเหรอ ช่วงสอบการพากย์มันใกล้เข้ามาแล้วยังไงล่ะ ฉันก็เลยต้องรีบจบดันเจี้ยนนี้ก่อน คงจะอีกสัก2 อาทิตย์นะที่ไม่ได้เล่นน่ะ แต่วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะ น่าเสียดายจังแฮะ ฉันอยากจะเคลียร์ที่นี่ก่อนที่จะไม่ได้เล่นอีกต่อไปแล้ว อย่างนี้เองเหรอเนี่ย ทำหน้าเศร้าทำไมกันล่ะ เฮ้อ ถ้ามีคนมาเห็นคงจะคิดว่าพวกเราไม่ได้เจอกันอีกแน่เลย2 อาทิตย์เองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว แป๊บเดียวเองนะ อ้าว ซิกเสียชีวิต เซียได้สังหารซิก จากนี้ไปเธอจะมีนามว่าฆาตกร มา ไม่จริงนะ นายตายเลยเหรอเนี่ย เซีย เก็บของของฉันให้หน่อยได้ไหม ตายแล้ว ทำไม ชื่อฉันถึงเป็นสีแดงล่ะเนี่ย ใจเย็นก่อนสิ ใจเย็นๆก่อน แล้วทำไมมันไม่หายไปล่ะ เก็บของของฉันก่อนเว้ย ของมาส่งแล้วครับ 1 สัปดาห์ผ่านไปหลังจากการล้มโกเลมหิน ฉันได้ฝึกฝน skill เกรนของฉัน skill ในการสร้างและซ่อมได้ขึ้นเป็น 100%แล้ว โดยใช้เกรนเป็นตัวช่วย คุณภาพของมันก็น่าพึงพอใจเหมือนกันนะ และภายในระยะเวลาไม่นาน ฉันก็ได้เป็นเซียนช่างตีเหล็กที่มีชื่อเสียงในเมืองบันเดน มันสมจริงยิ่งขึ้นอีกนะเนี่ย คุณซิก ซ่อมของให้หน่อยครับ คุณซิก ซ่อมของให้หน่อยครับ ฉันมีคำขอไปทำภารกิจน่ะ วันนี้ฉันคงไม่ได้ทำงานหรอกนะ จริงเหรอเนี่ย คุณซิ คุณซิ อย่างน้อยก็ของผมก่อนก็ได้ ผมด้วย ผมด้วย ผมกำลังรีบอยู่ ว่าไงนะ สลามคิงปรากฏตัวอยู่ที่ราบสูงอูลุกอย่างนั้นเหรอ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ สลามคิง นั่นมันเป็นตัวที่หาโคตรยากเลยนี่นา เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย งั้นรีบไปกันเร็ว สลามคิงน่ะ มันไม่เกิดที่ที่ราบอูลุกหรอก ในที่สุดเราก็ได้คุยกันอย่างสงบสักทีนะ คุณซิก ผมมาเพื่อสอดแนมคุณ